เอ๊ะ
โอ้โหคัน
อะไรอ่ะ
ดีแล้วที่มันคันอ่ะ หนูไม่ชอบมันเลยไม่ชอบหน้ามันเลยไอ้นี่ โอ้โห นี่แล้วมันเนี่ยไอ้สกปรก
อันหน้ามาคุยกัน
โอ้โห จกจริงจกจริงมึงจกจริงนะ
อะไร
กูได้กินจริงนะมึง
ไอ้มึงพูดดีๆกูเสียหาย การแสดง
เนี่ยเขาก็ดูไลฟ์สดอะหน้าเวทีเขาก็เห็นว่ามึงกูได้กินจริงมันเหม็นเค็ม
เอาดีๆกูเสียหาย
จริงไหมจริงไหม
จริงไหมจริงไหม
เอามึงลอง
เออ จริงใช่ไหม
มึง
เออกูจบจริง ล้วงลึกด้วย แหมมึงรังเกียจ
โอ้รังเกียจนะมันตูดนะ
ก้น
ก้น
หันหน้ามาคุยกัน
ได้
คันนะ
โอ้ยคันดีได้แหละที่มันคันน่ะ นี่มันไอ้สกปรก สกปรกรูปร่างไม่พอแล้วมันสกปรกเนี่ยมันทำจกนู่นจกนี่ด้วยไอ้เนี่ย
ต้องพูด ไม่ต้องพูด คันนะ
เอาแหละเดี๋ยวหนูจะหันหน้าไปแล้วพี่
หันมาเดี๋ยวพี่จุ๊บปากเลย
จุ๊บปากจุ๊บปากจุ๊บจุ๊บนี่คุณนี่ นี่จุ๊บนี่ หนึ่ง
ไปไปไปเห็นแล้วไป
สอง
ไปลูกไปไปยาวๆไปลูกไป
สาม มึงนะ